วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการที่คนส่วนใหญ่เนี่ยใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผลค่ะ เพราะว่า Manifestation หรือว่าเนรมิตผิดวิธีนั่นเอง จากประสบการณ์ที่ปุ๋ยนะคะเป็นครูพลังงานเนาะสอนปรับพลังงานให้กับลูกศิษย์ค่ะ ทั้ง CEO หญิงเจ้าของธุรกิจต่างๆนะคะ รวมถึงมีลูกศิษย์เยอะแยะมากมายค่ะ ที่เริ่มต้นที่จะอยากใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อ manifest ชีวิตนะคะ สร้างชีวิตใหม่ให้ปรากฏ รวมถึงตัวปุ๋ยเองค่ะ ก็ศึกษาแล้วก็ใช้มันมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะปุ๋ยเห็นปัญหามากๆเลยค่ะ ที่คนที่เริ่มต้นนะคะ หรือเป็นมือใหม่ในการใช้กฎแรงดึงดูดต้องหยุดชะงักไม่ได้ผลเหมือนกับว่าตัวเขาเองนะคะ ตัวเราเองเนี่ยกลายเป็นสนามพลังงานที่มันไม่ดึงดูดไม่เคลื่อนไหวนะคะ เราเข้าใจเกิดแรงดึงดูดแค่เพียงแบบพื้นๆแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงการใช้พลังงานในตัวเราเนี่ยได้อย่างมากขึ้น หลังที่ทุกคนฟังคลิปนี้นะปุ๋ยเชื่อว่ามันจะเป็นการยกระดับคุณนะคะ ในการใช้กฎแรงดึงดูด การ manifestation การสร้างชีวิตที่เราต้องการเนี่ยได้มากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ กฎแรงดึงดูดนะคะคืออะไรเนาะสำหรับคนที่เริ่มต้นมาฟังคลิปนี้ หรือว่ากำลังเริ่มเริ่มสนใจนะคะกฎแรงดึงดูดเป็นการใช้กฎของพลังงาน จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องราวของธรรมชาตินี่แหละเขาบอกเลยนะว่า energy is everything ก็คือพลังงานคือทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยพลังงานเยอะมากเลย ถ้าเราดูจริงๆนะ เรามีทั้งพลังงานเช่น ในร่างกายเราผิวหนังเราเนี่ยเอาไปเผาปั๊บเป็นดิน น้ำก็คือส่วนของแบบน้ำเหลืองนะคะ เลือดในร่างกายนี่คือพลังงานนะเรามีพลังงานลมนะคะ หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยคือพลังงานลม พลังงานไฟอย่างเช่น ไฟย่อยไฟเผาผลาญอะไรต่างๆ และในร่างกายเรานะคะ มีสนามพลังงาน มีความเป็นธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ พลังงานเนี่ยมันก็ประกอบด้วยได้หลายส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นพลังงานของการคิดนะคะ พลังงานในความรู้สึก พลังงานในการโฟกัสต่างๆ ซึ่งเหล่านี้ค่ะว่าอะไรที่เราคิดเรารู้สึกนะคะ เราเป็นน่ะมันจะส่งกระแสคลื่นความถี่นะคะ หรือว่าแรงดึงดูดเนี่ยออกไปยังจักรวาล ซึ่งกระแสคลื่นความถี่นะคะ การดึงดูดต่างๆ การเป็นธรรมชาติที่เราเป็นนี่แหละ มันก็จะไปเหนี่ยวนำเหตุการณ์เรื่องราว ผู้คนที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราคิดเรารู้สึกนะคะ ฐานพลังงานในร่างกายเราเป็นทั้งหมดมาสู่ชีวิตของเรา นั่นคือทำไมว่าตัวเรานะคะ จึงเป็นเหมือนเสาในการดึงดูดมากๆเลยเวลาที่เราอยากพัฒนากฎแรงดึงดูดเนี่ยมันคือการพัฒนา inner work นะคะ หรือการพัฒนาการที่เราเนี่ยเข้าใจรับรู้ตัวเราเองมากขึ้น เมื่อตัวเราเติบโตขึ้นค่ะ ตัวเราขยายมากขึ้น ตัวเราเป็นสนามพลังงานที่ส่งคลื่นความถี่ดีแล้วเนี่ยนะคะ เราจะคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดเก่งมากๆเลย นั่นคือสิ่งเบื้องต้นที่เราต้องรู้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดค่ะ และ manifestation นะคะคืออะไรเนาะ manifestation นะคะเขาก็เลยเรียกว่ากระบวนการเนรมิตเนาะหรือกระบวนการสร้างสิ่งที่เราต้องการเนี่ยให้ปรากฏในชีวิตจริงได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งกระบวนการการเนรมิตเนี่ยหรือ manifestation ก็มีอยู่หลายอย่างนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามารู้จักมากขึ้นไปด้วยกัน และอะไรนะคะที่ทำให้เราเนี่ยใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผล แล้วก็ manifestation ผิดวิธีค่ะ
สนับสนุนคลิปดีๆ โดย Planta Superfood Glow Cacao Cacao โกโก้ superfood สูตร Anti Aging ช่วยต้านแก่ชะลอวัย ผิวสวยสดใส เจ็ดสิบ แคลอรี่เท่านั้น ไม่มีนมวัว ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และไม่มีไขมันทรานส์เหมาะกับคนรักสุขภาพดีแบบพรีเมียม บอกโค้ด วาย ที ลดเลย ห้าสิบ บาท พร้อมส่งฟรี กดได้ที่ description box หรือลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
ข้อหนึ่งนะคะที่คุณ manifestation หรือว่าใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผลเนี่ยปุ๋ยเห็นเป็นปัญหาเยอะมากๆเลยนะก็คือว่าคุณ manifestation นะคะหรือเนรมิตชีวิตต่างๆไม่เหมาะกับประสาทการรับรู้ของคุณค่ะคุณต้องเข้าใจนะว่าคุณเป็นมนุษย์ที่ต่างกันนะคะตัวปุ๋ยเพื่อนของปุ๋ยแฟนปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยคือเราแต่ละคนมีประสาทการรับรู้ไม่เหมือนกันเลยเวลาคุณมาเปิดคลิปใน YouTube ฟังนะคะไปฟังคนนู้นคนนี้เนี่ยเขาจะพูด manifestation ในหลักการกลางๆก็คือหลักการทั่วๆไปนะคะอย่างเช่นอะไรสมาธิ visualization เห็นภาพ affirmation นะคะการกล่าวคำยืนยันกับตัวเองบ่อยๆอะไรพวกเนี้ยค่ะมันเป็นหลัก manifestation พื้นฐานซึ่งไม่ได้ผิดอะไรนะแต่สิ่งที่ปุ๋ยอยากให้คุณนะคะได้ลงลึกเวลาที่เจอปุ๋ยก็คือว่าคุณรู้ไหมว่าตัวคุณน่ะมีประสาทการรับรู้แบบไหนอันนี้สำคัญมากนะคะปุ๋ยบอกลูกศิษย์ปุ๋ยตลอดให้เขาสำรวจตัวเองคนเรานะคะมีประสาทการรับรู้ไม่เหมือนกันนะการใช้วิธี manifestation นะคะการเนรมิตชีวิตการสร้างกฎแรงดึงดูดเนี่ยจึงต่างกันมากเลยค่ะอย่างเช่นนะคะหลักๆเลยค่ะเรามีวิธีการรับรู้ประสาทสัมผัสของเราสี่ประเภทหลักๆอันที่หนึ่งนะคะคือการมองเห็นการมองเห็นนะคือการหลับตาเห็นภาพรับรู้ถึงสิ่งที่เราต้องการหรือว่าการนั่งสมาธิซึ่งนะคะอันนี้คือเหมาะมากๆกับสายที่คนรับรู้ผ่านการมองเห็นแต่ถ้าคุณไม่ใช่คนที่มีสายการรับรู้การมองเห็นค่ะคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้แบบหลับตาแล้วเห็นภาพได้นึกออกปะแล้วคุณมาใช้วิธีนี้เนี่ยมันก็ไม่ work สำหรับคุณค่ะสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันไม่สามารถแบบเห็นเป็นภาพได้มันก็ไม่เกิดสำหรับคุณค่ะคนที่เป็นสายการมองเห็นเนาะเขาเลยจะเหมาะกับการที่แบบแปะ vision board นะคะการหลับตานั่งสมาธิเห็นภาพต่างๆแต่ถ้ามันไม่ได้เหมาะกับคุณค่ะคุณก็เลยใช้ไม่ได้ผลถัดมานะคะเราอาจจะเป็นคนที่รับรู้เนาะผ่านการได้ยินหรือว่า audio นะคะพวกเนี้ยนะคะคนแบบนี้เนาะจะเหมาะกับการที่ใช้ self talk การพูดการกล่าวคำยืนยันกับตัวเองฉันคือคนสวยฉันคือคนเซ็กซี่ฉันคือคนเก่งฉันคือคนแบบประสบความสำเร็จฉันคือคนรวยซึ่งนี่นะคะคือกระบวนการการ self talk หรือว่าการพูดกับตัวเองคุณจำเป็นนะคะต้องเป็นคนที่มีฐานการรับรู้ผ่านการได้ยินถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่แบบเวลาใครพูดอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยคุณรู้สึกระแคะระคายคุณไม่ชอบนะคะอันเนี้ยคุณอาจจะมีฐานการรับรู้ผ่านการได้ยินก็ได้หรือถ้าคุณเป็นคนที่ชอบฟังแบบ audio book มากกว่าการอ่านหนังสือเนี่ยคุณเป็นสายการได้ยินแน่ๆแต่พอคุณไปเลือกใช้ manifestation ไม่ตรงกับคุณแล้วเนี่ยคุณก็เลย manifestation ไม่ได้ผลเลยสักทีนะคะอันเนี้ยสำคัญมากๆเลยสายถัดมานะคะคือสาย K สาย K คือเขาเรียกว่า kinesthetic ก็คือสายของการที่แบบเราจะต้องไปมีประสบการณ์ไปสัมผัสไปจับไปลงมือทำคุณถึงจะเริ่มรู้สึกสนามพลังงานคุณถึงเริ่มเคลื่อนไหวเริ่มสร้างกฎแรงดึงดูดค่ะวิธีการของสาย K เนี่ยเป็นสายที่แบบชอบลงมือทำไงคนสาย K จะต้องไปที่นั่นนะคะอยากได้รถไปสัมผัสรถอยากได้กระเป๋าไปสัมผัสกระเป๋าอยากมีคอนโดให้ลองไปที่คอนโดนั้นแล้วคุณจะใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลมากขึ้นนะคะ สายสุดท้ายนะคะคือสายของการคิดวิเคราะห์ คุณนะไม่สามารถที่จะอยู่ดีๆเราเชื่อได้หรอก คุณจะพูดทั้งวันทั้งคืนก็ได้ว่า ฉันเป็นคนที่ดึงดูดเงิน ฉันเป็นมนุษย์เงินล้าน คุณพูดทั้งวันฟังทั้งวัน คุณก็ไม่รับรู้ค่ะ เพราะคุณอาจจะเป็นสายที่เรียกว่า thinking สายการคิดวิเคราะห์นะคะถ้าคุณเป็นสายการคิดวิเคราะห์เนี่ยคุณจำเป็นนะที่ต้องเป็นคนที่เก็บหลักฐานให้ชีวิตเยอะๆค่ะกระบวนการการเก็บหลักฐานอย่างเช่นถ้าคุณอยากเชื่อว่าคุณเป็นคนรวยใช่ไหมคุณจำเป็นนะที่จะต้องแบบเห็นเงินในกระเป๋าคุณตลอดเวลา หรือคุณอาจจะต้องเห็นว่าเงินในบัญชีคุณมีอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณจะเริ่มเก็บหลักฐานในชีวิตได้มากขึ้น คุณต้องการหลักฐาน support ความเชื่อของคุณค่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ เวลาที่ใครได้เจอปุ๋ยแล้ว คุณโชคดีนะคุณต้อง subscribe ไว้นะปุ๋ยจะบอกว่าปุ๋ยสอนอะไรที่ลึกมากๆอ่ะแล้วคุณจะได้เติบโตนะมากขึ้นนะคะ ไม่ได้ใช้กฎแรงดึงดูดแบบทั่วๆไป แต่คุณจะสามารถที่จะสังเกตเห็นตัวเองค่ะ มี self awareness มากขึ้น มีการรับรู้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นนะคะเวลาที่คุณเนี่ยได้รู้จักประสาทสัมผัสของคุณมากขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่าเหมือนคุณจะดึงเอาพลังของคุณน่ะมาใช้ในกฎแรงดึงดูดน่ะมากขึ้นได้ยังไงด้วย ให้มันตรงกับความต้องการของคุณเยอะมาก ซึ่งจริงๆนะผมจะบอกความลับว่าคุณไม่ต้องแบบเก่งทุกอย่างเนอะปะคุณแค่เลือกใช้วิธีการ manifestation การสร้างชีวิตเนี่ยให้เหมาะกับการรับรู้ทางประสาทสัมผัสของคุณ คุณจะสามารถเป็นคนที่แบบใช้กฎแรงดึงดูดอย่างได้ผลมากๆเลยค่ะปุ๋ยอยากบอกเลยว่านะคะ แค่คุณรู้เรื่องนี้เนี่ยคุณจะใช้กฎแรงดึงดูดแบบก้าวกระโดดมากๆเลยปุ๋ยเล่าอะไรให้ฟังอ่ะไปมีลูกศิษย์คนหนึ่งเป็นลูกศิษย์ วี ไอ พี Mentor นะยังเด็กอยู่เลยทุกคนอายุ ยี่สิบ กว่าๆเองนะคะ เริ่มต้นเนาะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมานะคะ รายได้เดือนหนึ่งหลายแสนน้องอ่ะเป็นคนที่แบบหาเงินได้เยอะมากนะแต่ไม่สามารถที่จะรับรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่มีเงินหรือว่ารวยได้นะคะทั้งๆที่บ้านก็มีเงิน ตัวเขาเองก็หาเงินได้เยอะมากๆทำยังไงนะคะ ก็รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะรับรู้ว่าตัวเองรวยได้ หรือว่าใช้กฎแรงดึงดูดแบบเพิ่มความรวยให้ตัวเองได้ปุ๋ยอยากบอกเลยว่าหนึ่งอย่างนะคะที่ปุ๋ยพาน้องไปทำซึ่งแต่ละคนมันแก้ไม่เหมือนกันนะปุ๋ยพาน้องเขาไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเพราะน้องเขาอยากได้ทั้งชีวิตไม่เคยมีเลยสักใบนะคะ น้องเขาว่าครั้งแรกที่ได้เข้าไปจับกระเป๋าแบรนด์เนมซึ่งแบบไม่ได้ซื้ออะไรแพงนะ ซื้อแบบรุ่นเล็กๆเองอะแต่วันนั้นน่ะคือวันแรกที่เขารับรู้ว่าฉันมีเงิน เวลาที่คนเราอ่ะได้เริ่มรับรู้ว่าเฮ้ยฉันเองก็มีเงิน ฉันเองก็รวยเหมือนกัน ซึ่งไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะแบบรับรู้ความรวยต่างกันนะคะ อาจจะรับรู้ว่าเออเราพาพ่อแม่ไปกินข้าวได้เราก็รวยแล้ว หรือว่าเรามีเงินเก็บนะคะ เท่าที่เรามีเราก็รวยแล้วก็ได้ แต่เคสนี้เนี่ยนะคะปุ๋ยพาน้องที่จะไปสัมผัสบรรยากาศมากขึ้น เพราะปุ๋ยรู้ค่ะว่าน้องเขาเป็นสายประสาทสัมผัสรับรู้นะคะ หลังจากวันนั้นนะเขารู้สึกเลยว่าแบบพี่ปุ๋ยหนูรวยแล้วนึกออกไหมแล้วหลังจากที่เขารู้สึกว่าเขารวยแล้วอ่ะเขายิ่งดึงดูดเงินได้มากขึ้นนะคะ เพราะกฎแรงดึงดูดเป็นเรื่องของความรู้สึกค่ะ สิ่งหนึ่งอะค่ะที่ปุ๋ยจะบอกทุกคนตลอดเลยที่เจอปุ๋ยรวมถึงคนที่ดูช่องปุ๋ยด้วยนะคะก็คือว่าถ้าคุณอยากใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผลมากขึ้นนะคะ คุณต้องลงลึกแล้วก็ทำงานกับตัวเองให้มากขึ้น แล้วคุณจะเป็นคนที่สามารถใช้กฎแรงดึงดูดแบบประสบความสำเร็จได้มากๆแน่นอนค่ะ ข้อสองนะคะที่คุณยังใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผลนะคะ Manifestation ผิดวิธีต่างๆเนี่ยก็คือว่า คุณยกระดับพลังงานคุณอะเร็วเกินไปค่ะ อีกครั้งค่ะ คุณยกระดับพลังงานคุณเร็วเกินไปค่ะ อันนี้ปุ๋ยเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของปุ๋ยเลยนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์ต่างๆที่ปุ๋ยเจอด้วย ถ้าเกิดเราเริ่มต้นนะคะ เรียนรู้เรื่องพลังงานหรือกฎแรงดึงดูดแรกๆเนี่ย ต้องบอกว่าคนทั่วไปนะคะ ไม่เข้าใจว่าเราไม่จำเป็นต้องยกระดับพลังงานเราอะแบบเร็วทันที การยกระดับพลังงานเร็วแบบทันทีอะคืออะไร ปุ๋ยจะขึ้นชาร์ตพลังงานไว้ให้ ชาร์ตพลังงานนะคะ vibration chart หรือชาร์ตทางอารมณ์ คุณจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีระดับอารมณ์ที่แตกต่างกันเช่นระดับพลังงานนะคะ ในระดับที่เรารู้สึกไม่มีความสุขหรือหดหู่ต่างๆเนาะ คืออาจจะเป็นความเศร้า ความโกรธ ความรู้สึกผิด พลังงานด้านล่างต่างๆ พลังงานด้านบนนะคะ พลังงานที่สูงอย่างเช่น ความรู้สึกความรักนะคะ ความสนุก ความสุข ความสงบต่างๆ มันคือพลังงานที่สูงมากๆ การที่คุณใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผลนะคะ Manifestation อะไรไม่ได้ผลเนี่ย เราพยายามที่จะยกระดับพลังงานเราอะเร็วเกินไป อย่างเช่นนะคะ คุณรู้สึกเศร้าอยู่ เศร้ามากๆเลยนะคะ แล้วคุณก็พยายามนั่งสมาธิทับความเศร้าของคุณ เพื่อให้คุณรู้สึกว่าคุณแบบเป็นคนที่มีความสุขแล้ว สงบแล้ว เนี่ยมันคือการชิประดับพลังงานที่แบบไวเกินไปค่ะ หลายๆครั้งนะคะ เรานั่งสมาธิเนาะ แล้วเราสามารถที่จะรับรู้ถึงความสุขความสงบได้นะคะ มันเป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นได้แล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ปุ๋ยเห็นเป็นปัญหาจากประสบการณ์ของตัวปุ๋ยเองด้วย แล้วก็ลูกศิษย์ต่างๆด้วยเนี่ย ปุ๋ยเห็นว่าหลายๆครั้งอะค่ะ คนเราอะเศร้า คนเรารู้สึกโกรธนะคะ รู้สึกไม่มีความสุขกับชีวิตค่ะ แล้วพยายามนั่งสมาธินะคะ กดเอาไว้ แล้วบอกว่าฉันมีความสุขนะคะ ฉันเป็นคนสงบ ฉันเป็นคนแสนดีอะไรต่างๆ มันทำให้เราอะค่ะ ไม่ได้คอนเน็กหรือกลับเข้าไปสัมผัสอารมณ์ที่แท้จริงของเรา เรานั่งสมาธิหรือว่าเราแบบใช้กฎแรงดึงดูด เพื่อหนีความเศร้าบางอย่างในชีวิตของเราค่ะ ถ้าเรานะคะเป็นแบบนี้เนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะ release เนาะ หรือว่าปลดปล่อยพลังงานที่มันเป็นความทุกข์ พลังงานหมองก้อนดำของเราเนี่ยออกไปได้อย่างแท้จริง ฉะนั้นนะคะมันไม่จำเป็นเลยนะ เฮ้ยเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขอยู่ แล้วเราจะต้องรีบไปเป็นคนมีความสุขสงบเลย นั่งสมาธิเลย คิดบวกเลย เป็นคนแสนดีเลย มันไม่จำเป็นเลยค่ะ สิ่งหนึ่งเลยที่แบบพยายามย้ำให้คนที่เจอปุ๋ยช่องปุ๋ยลูกศิษย์ปุ๋ยแล้วก็ตามทำก็คือว่ากลับมายอมรับอารมณ์ตัวเองตามจริงค่ะอย่างเช่นนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราอะไม่มีความสุข รู้สึกเศร้า เราเป็นคลื่นพลังงานที่แบบเศร้าอยู่ ให้เรานะคะ ยอมรับความเศร้า เอาจิตเอาใจของเราเนี่ยไปยอมรับอารมณ์นั้นที่แท้จริง เมื่ออารมณ์ของเราอะค่ะ มีที่อยู่ที่ยืนค่ะ มีที่ที่แบบเรายอมรับเขาได้มากขึ้นเนี่ย พลังงานจากพลังงานระดับล่างนะคะ พลังงานที่เราไม่มีความสุข เราเศร้า เรารู้สึกผิด เรารู้สึกแย่เนี่ย มันจะถูกการยอมรับจากเราค่ะ ซึ่งการยอมรับมาคือพลังงานที่เรียกว่า acceptance นะคะ คลื่นพลังงานเราจะขึ้นมาระดับกลางทันทีค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบเศร้านะคะ ไม่มีความสุขแล้วเราพยายามไปกดมันไว้ แล้วก็เป็นคนที่แบบคิดบวกแบบเลื่อนลอยอ่ะ คิดบวกมีความสุขสงบแบบกดเอาไว้อ่ะ เราจะเป็นคนที่ปลอมกับตัวเองอ่ะ แล้วก็กดตัวเองไว้มากๆเลย มันทำให้สนามพลังงานของเราอะค่ะ attract หรือว่าดึงดูดสิ่งต่างๆที่เราไม่ต้องการอยู่ เพราะว่าเราอะสุขปลอม สงบปลอม แล้วก็ไม่มีความสุขได้แท้จริงค่ะ สนามพลังงานเป็นเรื่องที่หลอกกันไม่ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีความสุข คุณเศร้า คุณรู้สึกผิด หรือว่าคุณรู้สึกแบบไม่โอเคกับชีวิต แต่คุณพยายามสร้างข้างนอกของคุณนะฉาบไว้ว่าฉันคือคนสุข ฉันคือคนดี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 อย่างเงี้ยแต่ยังไงคุณก็เห็นแล้วว่าผลลัพธ์ในชีวิตคุณน่ะมันไม่ได้อย่างที่คุณต้องการค่ะ ฉะนั้นนะคะวันนี้ถ้าใครอยากที่จะใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีขึ้นนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นต่างๆเนาะผู้ใหญ่คุณนะคะกลับมายอมรับอารมณ์ตัวเองตามจริงนะคะเผชิญสิ่งที่เป็นปัญหาจริงๆ เรียนรู้นะคะ แล้วก็โอบกอดความรู้สึกนั้นของคุณจริงๆ คุณจะเป็นคนที่สามารถที่จะขยับระดับพลังงานของคุณนะคะ ได้อย่างเป็นธรรมชาติ และเวลาที่คุณสุขอะค่ะ คุณจะสุขแล้วก็ happy อย่างแท้จริงค่ะ ปัญหาที่สามนะคะที่คุณไม่สามารถที่จะใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลหรือว่า manifest ชีวิตนะคะ สร้างชีวิตที่คุณต้องการได้อย่างแท้จริงอะค่ะ ก็คือว่าคุณไม่เข้าถึง feminine energy หรือการเป็นผู้หญิงในตัวคุณค่ะ คุณรู้ไหมว่าผู้หญิงแบบเยอะมากหรือว่าต้องบอกอย่างนี้เลยว่าน่าจะแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวปุ๋ยเองด้วยในอดีตเนาะเราเป็นคนใช้ตรรกะใช้ความเป็นไปได้ใช้ว่าแบบมันควรจะเป็นอย่างนี้ไหมนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอะที่มักจะมีสิ่งที่อยู่กับตัวก็คำว่าควรจะน่าจะมันจะต้องเป็นอย่างนี้มันจะต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ยคุณรู้ไว้เลยนะคุณเป็นคนที่อยู่ในฐานหัวเยอะนะคะฐานความคิดเยอะอย่างเช่นคุณชอบบอกแบบแฟนคุณว่าคุณควรจะทำอย่างนี้คุณควรจะทำอย่างนั้นบอกลูกคุณว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้นะคะบอกลูกน้องของคุณเนี่ยว่ามันจะต้องจัดการอย่างนี้ควรจะต้องออกมาอย่างนี้สิเวลาที่คุณอยู่ในฐานหัวเยอะเนี่ยคุณไม่ connect กับอารมณ์กฎแรงดึงดูดเป็นกฎที่ connect กับอารมณ์ค่ะเชื่อมโยงกับอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมากๆเลยเวลาที่ปุ๋ยทำคอร์สหรือว่าสอนลูกศิษย์น่ะปุ๋ยจะสอนลงไปถึงฐานของ heart chakra นะคะฐานของอารมณ์ความรู้สึกได้มากขึ้นเวลาที่คุณเป็นผู้หญิงฐานหัวหรือเป็นคนฐานหัวเยอะเนี่ยคุณจะติดอยู่ที่ความคิด crown chakra crown chakra เนี่ยเป็นจักระของความคิดนะคะการที่แบบวิเคราะห์อะไรต่างๆอาการที่คุณจะเกิดคือนอนไม่หลับคิดมากนะคะ anxiety วิตกกังวลรู้สึกชีวิตมันไม่มั่นคงปลอดภัยอะไรต่างๆเพราะคุณคิดเยอะคุณไม่ได้เรียนรู้เอาเป็นว่าไม่มีใครเคยสอนเราอะว่าเราจะกลับมาเชื่อมโยงกับ heart chakra หรือว่าหัวใจของเราได้ยังไงนะคะการ connect กับ heart chakra นะคะหรือว่าการ connect ที่พลังงานผู้หญิงเนาะหรือพลังงานหัวใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ปุ๋ยมี passion นะคะมีความหลงใหลในการสอนคนมากที่สุดเลยอะปุ๋ยอยากให้ผู้หญิงได้ connect กับอารมณ์ตัวเองอะเขาจะเป็นคนที่น่ารักขึ้น soft ขึ้นนะคะแล้วก็ใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลมากขึ้นด้วยปุ๋ยใช้วิธีการนะคะถ้าคุณอยากเป็นคนที่ connect นะคะกับอารมณ์ความรู้สึกมากขึ้นง่ายๆเลยนะคะให้คุณเริ่มถามตัวเองว่าฉันรู้สึกยังไงคุณต้องกลับมา check in ความรู้สึกของตัวคุณบ่อยๆนะคะอย่างเช่นมีคนที่พูดจาไม่ดีกับคุณใช่ไหมคุณสามารถที่จะกลับมา connect กับตัวเองได้ว่าเออฉันไม่ชอบที่คนพูดไม่ดีกับฉันแบบนี้อันนี้คือการที่เราเริ่มที่จะ connect ความรู้สึกแล้วหรือว่าเวลาที่คุณนะคะได้กินของอร่อยๆแล้วคุณรู้สึกว่าแบบอุ้ย happy จังเลยอ่ะคุณมีความสุขจังเลยอ่ะนี่คือการที่คุณได้ connect กับความรู้สึกคุณมากขึ้นและอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์นะคะมันคือระดับของพลังงานเนาะอย่างที่เล่าว่ามีหลายระดับที่แตกต่างกันออกไปอะค่ะ การเป็นมนุษย์ที่สวยงามของเราอะค่ะ คือการที่เราเรียนรู้ที่จะเอาตัวเองอะไปสัมผัสนะคะ ไปมีประสบการณ์นะ ไปมีความรู้สึกกับสิ่งที่เราอะได้พบเจอในชีวิตมากขึ้น ถ้าเราทุกข์นะคะ เพียงแค่เรารับรู้ว่าเราทุกข์ ความทุกข์คือหนึ่งอารมณ์ค่ะ เรามีความสุข เรารับรู้ว่าเราสุข ความสุขคือหนึ่งอารมณ์ค่ะ เราสนุกสนาน เรารับรู้ว่าเราสนุกสนาน อันนี้คือหนึ่งอารมณ์ค่ะ สิ่งที่คนส่วนใหญ่ผิดพลาดก็คือว่าไม่ยอมเอาตัวเองอะค่ะไป connect กับอารมณ์ต่างๆ แต่ใช้ชีวิตนะคะอยู่แค่ในหัว แค่ถูกผิดดีไม่ดีควรไม่ควรเท่านั้น คุณเลยเป็นคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดในฐานหัว และคุณเลยไม่สามารถที่จะ connect อารมณ์ความรู้สึกนะคะ สิ่งที่คุณเป็นจริงๆได้เลย คุณเป็นสนามพลังงานที่วุ่นวาย คุณไม่ใช่สนามพลังงานที่เปล่งประกายนะคะ มีการเคลื่อนไหว มีการดึงดูดหรือ attraction ได้ดีมากขึ้น ปุ๋ยมีลูกศิษย์เยอะมากเลยค่ะที่เรียนคอร์สเจ้าแห่งจิตชีวิตติดดาวกับปุ๋ยเนาะ เริ่มต้นที่จะเรียนรู้การพัฒนาอารมณ์นะคะ การ manifestation การเข้าถึงกฎแรงดึงดูดได้มากขึ้นเนาะ ลูกศิษย์ปุ๋ยมักจะแบบแชทมาถามปุ๋ยว่าแบบครูคะเวลาที่เรารู้สึกแย่ค่ะ เราต้องแบบรีบดึงตัวเองเข้าแบบไปรู้สึกดีเลยหรือเปล่า ปุ๋ยว่าหลายๆคนอาจจะมีปัญหานี้คล้ายๆกันเนาะ ปุ๋ยอยากบอกว่ามันไม่จำเป็นนะที่คุณจะต้องรีบด่วนกับตัวเองนะคะ เราสามารถช้ากับตัวเองได้ค่ะ สามารถที่จะให้ตัวเองรู้สึกได้ แม้ว่าเราจะรู้สึกแย่ และนั่นนะคะจะทำให้เราแบบค่อยๆนะคะ ปรับตัวเองไปอยู่ในพลังงานที่สูง หรือว่าโซนที่สูงได้อย่างแท้จริงค่ะ และเวลาที่เรานะคะเข้าถึง heart chakra ค่ะ เข้าถึงภาวะภายในของอารมณ์เราได้อย่างแท้จริงเนี่ย เราไม่โกหกตัวเองค่ะ เราไม่เคลือบฉาบตัวเองค่ะ เราไม่แบบเอาตัวเองไว้ในความ positive แบบปลอมๆอ่ะ เราจะเป็นคนที่เข้าถึงพลังงาน feminine นะคะ ความบอบบาง ความน่ารัก ความแบบดราม่าบางส่วนของชีวิตเราได้นะคะ ความเจ็บปวดบางอย่างที่เรามีได้ เราจะสามารถเผชิญชีวิตของเราได้อย่างดีมากขึ้น และคุณจะสามารถที่จะ manifestation ได้เก่งมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยได้ดีมากขึ้นแน่ๆค่ะและนั่นนะคะก็เป็นสาเหตุหรือปัญหาหลักๆเลยที่ทำให้คนส่วนใหญ่อะเข้าถึงกฎแรงดึงดูดไม่ได้เนาะใช้ไม่ได้ผลหรือว่า manifestation ไม่ได้สักทีนะคะเนรมิตชีวิตสร้างชีวิตที่เราต้องการเนี่ยไม่ได้สักทีค่ะปุ๋ยอยากบอกเลยว่านะคะสิ่งที่ปุ๋ยแชร์วันนี้ค่ะมันมาจากประสบการณ์ของปุ๋ยในการที่แบบเป็นครูพลังงานมาหลายปีและเห็นความผิดพลาดของผู้คนค่ะปุ๋ยอยากให้คนที่ได้เจอคลิปปุ๋ยคลิปนี้เนาะสามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะเปลี่ยนแปลงพลังงานตัวเองได้อย่างลงลึกใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลนะคะ Manifestation เก่งมากๆทุกๆคนค่ะลองเอาสิ่งที่ปุ๋ยแชร์ไปใช้ดูนะคะและถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่แบบปรารถนาอยากจะมีชีวิตใหม่ที่คุณต้องการ Manifestation เนรมิตชีวิตใหม่ให้ปรากฏค่ะเป็นคุณคนใหม่ที่ทุกสิ่งเนี่ยวิ่งไล่ตามนะคะใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลมากขึ้นเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นนะคะขยายฐานพลังงานของคุณค่ะให้เป็นเสาพลังงานนะคะที่เคลื่อนไหวมีแรงสั่นสะเทือนแล้วก็มีแรงดึงดูดมากขึ้นค่ะปุ๋ยสอนกระบวนการนะคะการ manifest ชีวิตใหม่ค่ะการสร้างชีวิตใหม่ให้ปรากฏในคอร์สที่ชื่อว่า เจ้าแห่งจิตชีวิตติดดาวนะคะ เป็นคอร์ส signature ของปุ๋ยที่บอกว่าแบบขายดีมากๆนะอย่าบอกว่าคนแบบลงเยอะมากๆเลย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่อยากที่จะยกระดับชีวิตของคุณค่ะ เป็นชีวิตที่คุณต้องการมากขึ้น เป็นตัวตนคุณที่คุณปรารถนามากขึ้นนะคะ ปุ๋ยแนะนำมากๆให้ลงคอร์สนี้ค่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณแบบก้าวกระโดดได้มากๆเลยนะคะ ลูกศิษย์ปุ๋ยหลายคนนะคะ บอกเลยว่าเป็นคลาสหนึ่งที่เขาแบบใช้เวลาแบบ สามสิบ ปีเพื่อที่จะตามหานะคะ ขอบคุณคุณครูมากๆที่เปิดสอน หลายๆคนนะคะได้รับเยอะแยะค่ะเงินทองนะคะมากขึ้นนะจากการเรียนคลาสนี้เข้าใจการดึงดูดที่ดีมากขึ้น หลายคนเนาะสั่งงานลูกน้องง่ายขึ้นนะคะ เป็นเจ้านายเป็น girl boss พลังงานดีขึ้นนะคะ เพราะปุ๋ยสอนใช้กฎแรงดึงดูดแบบ feminine energy ไงนะคะ ชิลง่ายสบายสวยนะคะ ได้รับอะไรแบบนี้นะคะฉะนั้นค่ะถ้าเกิดใครอยากลงลึกนะคะให้มากขึ้นนะคะ อยากที่จะเนรมิตชีวิตใหม่ให้ปรากฏ เป็นตัวตนคุณคนใหม่ที่ทุกสิ่งวิ่งไล่ตามย่นระยะเวลาชีวิตคุณเนี่ยให้ชีวิตคุณนะคะสำเร็จไวแบบติด speed มากขึ้น ซึ่งเจ้าแห่งจิตชีวิตติดดาวนะคะ เป็นการเรียนแบบออนไลน์นะคะ บวกได้เจอตัวปุ๋ยหนึ่งวันในสัมมนาสดด้วย ใครสนใจคลาสนี้นะคะ ทักหาทีมงานได้ที่ at healthychill ราคานะคะจาก ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะคะ ตอนนี้นะคะจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะช่วงด้วยนะคะ ลองถามทีมงานไปดูค่ะ วันนี้นะคะปุ๋ยหวังว่าคุณจะได้เอาสิ่งที่ปุ๋ยแชร์นะคะ ไปใช้ดูเนาะในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้น ใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผลมากขึ้น Manifestation แบบมืออาชีพมากขึ้นนะคะ ขอให้คุณนะคะมีความสุขนะ ประสบความสำเร็จมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมนะคะทำธุรกิจอะไรก็ขอให้แบบรุ่งเรืองเป็นที่รักของทุกคนนะคะ เป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้เลยค่ะ ไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้านะคะ วันนี้ไปไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะ